สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันเราพามาชมวัดสวยโดดเด่นในตัวเมืองน่านกันครับ ตัววิหารมีสีทองเหลืองอร่ามเป็นเอกลักษณ์ที่วัดศรีพันต้น ตั้งอยู่ที่ถนนเจ้าฟ้าตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน
เราถึงแล้วนะครับ วัดศรีพันต้นครับ อยู่ทางซ้ายมือของเราเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแล้วลงไปดูข้างล่างกันครับ วัดศรีพันต้น อำเภอเมืองน่านครับ
วัดศรีพันต้นนั้นจะอยู่บริเวณเดียวกับวัดสำคัญในตัวเมืองน่านครับ อย่างวัดภูมินทร์วัดมิ่งเมือง วัดพระธาตุช้างค้ำ รวมถึงใกล้กาดข่วงเมืองน่านครับ ถนนคนเดินเมืองน่าน วัดศรีพันต้นตัววิหารของวัดนั้นมีความงดงามเป็นสีทองโดดเด่นระยิบระยับ งดงามสวยงามมากครับ หากเรานั่งเครื่องบินลงที่สนามบินน่านนครครับ ถ้าสังเกตก็จะเห็นวัดศรีพันต้นได้ชัดเจนมากครับ โดยวิหารที่สีทองโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวอุโบสถกันครับ
ด้านหน้าวิหารมีจิตรกรรมปูนปั้นบริเวณบันไดทางขึ้นวิหาร เป็นรูปพญานาคเจ็ดเศียรครับ งดงามมากๆ วัดศรีพันต้นสร้างโดยพญาพันต้น เจ้าผู้ครองเมืองน่านแห่งราชวงศ์ภูคา ช่วงพศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยชื่อวัดนั้นจะตรงกับนามผู้สร้างคือพญาพันต้น วัดศรีพันต้นได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้า ภายในวิหารประดิษฐานพระประธานประจำวัด เดี๋ยวเรากราบสักการะขอพรกันครับ
เรือง อายุวัณโณ สุขัง พะลัง เจริญเจริญ
ภายนอกวิหารที่สวยโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ภายในวิหารก็มีความงดงามมากเช่นกันครับ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยช่างฝีมือเมืองน่าน เล่าเรื่องราวพระพุทธประวัติและประวัติกำเนิดเมืองน่าน ซึ่งเป็นลายเส้นลงสีธรรมชาติงดงามและทรงคุณค่า ภายในวัดศรีพันต้นยังมีอีกหนึ่งสถานที่สำคัญ คือวิหารพระมหากัจจยนะวัดศรีพันต้น ประดิษฐานพระมหากัจจยนะเถระหรือพระสังกัจจาย ที่เป็นองค์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในเมืองน่าน มีอายุกว่า หกร้อย ปี สร้างตั้งแต่สมัยพญาพันต้นสร้างวัดศรีพันต้น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เที่ยวไทยกันก็ได้พามาชมความงดงามของวิหารวัดศรีพันต้น พามากราบสักการะขอพรพระมหากัจจยนะเถระ หรือพระสังกัจจาย องค์ที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในตัวเมืองน่าน สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหนอย่าลืมติดตามมานะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ